ตอนนี้แดดแรงมากเลย เธอกินอะไรของเธอน่ะ
ถ้ามันระเบิดให้ดู
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดใส่ปากเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยอือหือ อือหือเพื่อนดูดิ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาไปดูของเล่นอะไรจาก เพื่อนๆแต่เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวนะเราจะพามาดูตามมาเลย
นี่นะครับเพื่อนๆ สิ่งที่น้องลันลันจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักก็คือ ต้นไม้ชนิดหนึ่ง นี่ฮะเพื่อนๆ เจ้าต้นไม้ต้นนี้ก็คือ
ได้ตี
ต้อยติ่งนะครับเพื่อนๆเคยเล่นไหมครับนี่ เดี๋ยวป้าจะให้ดูหนึ่งเม็ดก่อนนี่ เพื่อนๆเคยเล่นต้อยติ่งกันไหม ที่เวลาเราเอาใส่ในน้ำแล้วมันก็จะระเบิดตุ้มๆเลยเพื่อนๆนี่ นี่ฮะเพื่อนๆอ่ะน้องลันพาเพื่อนๆเก็บต้อยติ่งหน่อย
เมื่อ
เหม่อครับเพื่อนๆนี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานโล่งแดดเป้งๆเลย
มันจ้าซะเหลือเกิน
พิเศษ
แต่ว่าเราไม่หนาวเพราะว่าที่เชียงใหม่ นี่ครับเพื่อนๆต้อยติ่ง ที่เชียงใหม่อากาศหนาวมากเพื่อนๆนี่เดี๋ยวแบบ
แม่พิเศษ
นี่ครับเพื่อนๆต้อยติ่งคืออย่างนี้ มีดอกสีม่วง
เราเก็บไว้มาพิเศษ
ครับเพื่อนๆต้อยติ่งตอนที่มีดอกเป็นดอกดอกก็สวยนะเพื่อนๆนี่ ต้อยติ่งนอกจากจะเป็นวัชพืชที่เราเอาเม็ดมามาเล่นได้แล้วอ่ะ มันยังเป็นสมุนไพรด้วยนะเพื่อนๆ มันสามารถแก้อาการได้หลายอาการเนี่ยน้องลันลันอยู่ตรงนี้แล้วแฟบตอนนี้แดดแรงมากเลย เธอกินอะไรของเธอน่ะ
ถ้ามันระเบิดให้ดู
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดใส่ปากเลย <laughs> นี่เพื่อนๆเดี๋ยวป้าจะสาธิตให้ดูนะ นี่ป้าจะใช้น้ำลายเลยเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆมันจะระเบิด น้องลันลันเล่นมุกอะไรเมื่อกี้เห็นป่ะเพื่อนโอ้น้องน้องลันลันแบบ นี่เพื่อนดูนะเดี๋ยวมันจะระเบิดเพื่อนโอ้โอ้ยนี่เพื่อนเห็นไหมเห็นไหมระเบิดเลยเห็นไหมเพื่อนอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวป้าจะสาธิตให้ดูอีกอีกอีกเม็ดนึงนี่เพื่อนดูนะเพื่อนมี people ขับรถผ่านด้วยเพื่อนๆนี่เห็นไหมโอ้โหระเบิดหายไปเลย นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวน้องน้องละลันจะเก็บต้อยติ่งนะเพื่อนๆนี่นี่อ่ะอ่ะ
หลดไปหนึ่งอ่ะ
นี่ฮะเพื่อนๆหลังจากที่โดนต้อยติ่งระเบิดใส่ปาก ก็กลับมาเก็บทำหน้าที่เก็บอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นี่นะเพื่อนๆนี่ต้อยติ่ง เดี๋ยวน้องละลันจะเก็บเยอะๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองกันเพื่อนๆนี่
อุ้ย <laughs>
อ่ะป๊าป๊าจะโม้เรื่องสรรพคุณต่อเนี่ยเพื่อนๆสามารถ รักษาอะไรได้หลายๆโรคนะเพื่อนๆเดี๋ยวป๊าป๊าจะจะ ใส่สาระน่ารู้ให้บนจอนะเพื่อนๆนี่ ระหว่างนี้ป๊าป๊าก็จะเก็บต้อยติ่งนี่ นี่ต้อยติ่งมันขึ้นอยู่ทั่วไปนะเพื่อนๆ ตามทุ่งนาข้างบ้าน
เก็บได้แล้ว
ข้างถนนนี่เยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนๆ
เพื่อนๆ ขอมือหน่อย
แกล้งป๊าป๊า แล้วก็ป๊าป๊าเป็นคนถ่ายเลยนะ
ใช่
นี่เพื่อนๆแล้วป๊าป๊าเป็นคนถือกล้องเนี่ยนะแกล้งป๊าป๊าอะไรของเธอ อุ้ย นี่เพื่อนนี่เดี๋ยวน้องรันจะเก็บประมาณแปดหมื่นห้าพันเม็ดเพื่อนๆเดี๋ยว
ห้านะ ห้าหมื่นพัน
แล้วเดี๋ยวเราจะไป
ห้าหมื่นพัน
ห้าหมื่นพันคือเท่าไหร่ลูก นี่เพื่อนๆเดี๋ยวป๊าป๊าจะเก็บเยอะๆเลยแล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดลองที่บ้านกันเพื่อนๆ
อันนี้มันต้าติ่งเลยนะ
นี่เพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นเขียวๆอยู่ตรงนี้คือต้อยติ่งหมดเลยเพื่อนๆเนี่ย ต้อยติ่งต้นจิ๋ว
สีน้ำตาล
เราจะเก็บเมล็ดสีน้ำตาลใช่ไหม นี่เพื่อนนี่ไหมมันมัน
สีนี้ไม่เอานะเพื่อนเพื่อน
นี่เห็นไหมเพื่อนๆใช่หมดเลยเพื่อนๆต้อยติ่ง แล้วก็มีดอกสีม่วงๆเห็นไหมเพื่อนๆนู่นๆนี่นะเพื่อนๆไปเดี๋ยวไปเล่นที่บ้านกัน นี่นะฮะตะเต่านะฮะกำลังสงสัยว่าเราทำอะไรกันเหรอ
อันนี้ ดูนะเดี๋ยวนะคะจะทดสอบให้ดูนะคะ
นี่นะครับเพื่อนๆต้อยติ่งที่น้องละลันเก็บมานะฮะเพื่อนๆนี่
มันไม่แตก เดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะอุ้ยทำไมมันไม่ยอมแตกอะคะเพื่อนๆเออเปิดเราเล่น
ประมาณ แปดล้านเม็ดอ่ะ น้องละลันใส่ต้อยติ่งหนึ่งเม็ดอะไรเงี้ยเพื่อนๆต้อยติ่งหนึ่งเม็ด
อีกอันนู้นอะคือมันแตกแล้ว
นี่ พอเราเอาใส่ในน้ำนะเพื่อนๆมันก็จะระเบิดเพื่อนๆนี่เพื่อนๆดูนะ
เอาใส่ลงไปอีกไหม
อุ้ยนึกว่าจะไม่แตกซะละเอาใส่ลงไปอีกเม็ดดิใส่ลงไปอีกเม็ดดิ นี่ป๊าป๊าจะซูมเลยเม็ดเนี่ยอ่านี่นะเพื่อนๆอุ้ย พอแล้วลูกพอแล้วนี่ดูนะเพื่อนๆอุ้ยระเบิดเห็นไหมเพื่อน อ้าว กระสุนด้านหรือเปล่า อ้าวโอ้นึกว่าจะไม่แตกซะแล้ว
เดี๋ยวน้องจะใส่พร้อมกันห้าเม็ดว่ามันเป็นยังไงเลยคะ
อ๋อนี่ฮะเพื่อนๆ
เดี๋ยวน้องอาจจะกรีดอีกก็ได้นะ
ห้าเม็ด โอ้นานอีกแล้ว เราจะใช้การเร่งความเร็วฟึบ อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าตาโอ้โหโอ้ย นี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้อยติ่งห้าเม็ดนะเพื่อนๆครั้งหน้าเราจะใส่กี่เม็ดดี
ไม่รู้สิบแปดห้าพันเม็ด
ห้าพันเม็ดเลยเหรอเราเก็บมากันถึงร้อยหรือเปล่า
ห้าหก เจ็ด
เจ็ดเม็ดอ่ะ
แปดเก้าสิบ
อ่ะครั้งนี้เราจะทดลองต้อยติ่งสิบเม็ดโอเคป่ะ อ่ะพร้อมยัง ไปเลย นี่ฮะต้อยติ่งสิบเม็ด
แล้วแล้วแล้วชอบกรีด
โอ้เย่โอ้โหโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อน ระเบิดแรงมากนะนี่น้องรันใส่แว่นแล้วนะเพื่อนๆนี่ ป๊าป๊าก็ใส่แว่นอยู่นะเพื่อนๆป๊าป๊าก็ใส่แว่นอยู่นะ โอ้โหยังระเบิดอยู่เลยยังระเบิดอยู่เลยเพื่อนโอ้โห ครั้งหน้าเราจะทดลองกี่เม็ด
สิบเอ็ดเมตร
โอ้ย ไม่ต้องทดลองหรอกสิบเอ็ดเม็ดอ่ะ เอายี่สิบเม็ด
โอเคพร้อม เก็บเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะอ่ะอันคือฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้นับ
เอา เออ
หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด
อันนี้มันคลิปต้อยติ่งหรือคลิปสอนนับเลขเนี่ย
แปด เก้าสิบสิบ สิบแปด สิบเก้าสาม
เฮ้ยยี่สิบ
ยี่สิบ
อ๋อครับอันนี้เกินอันนี้เกินนะ เพื่อนๆบ้านเพื่อนๆเขานับสิบเก้าแล้วก็สามสิบใช่ป่ะเพื่อนๆเอาละเพื่อน
เออนั่นแหละมันจะได้
รอบนี้
ไม่ไม่ไม่ถึง
รอบนี้
หมดหกหมด
น้องลาลันจะ น้องลาลันจะเทต้อยติ่งแล้วป๊าป๊าจะถ่ายมุมข้างๆนะว่ามันระเบิดรุนแรงแค่ไหน เอาหกเอานับใหม่เอานับใหม่เพื่อนคราวนี้เป็นต้อยติ่งยี่สิบเมตรอ่ะไฟเลย ป๊าป๊าจะถ่ายมุมนี้ว่ามันระเบิด รุนแรงขนาดไหน อ้าวเงียบ เฮ้ย ยูฮู โอ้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 โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันระเบิดแรงนะเพื่อนๆเนี่ยต้อยติ่งฤดูหนาวเพื่อนๆระเบิดรุนแรงมากโอ้โหมันระเบิดแรงมากเลยเพื่อนๆไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า โอ้ หมดยังเฮ้ยหมดยังหมดยังหมดแล้ว อ่ะครั้งหน้ากี่เม็ด
สิบแปดพันเมตร
ครั้งหน้าเราเอาห้าสิบเม็ดดีกว่ามาอ่ะโอเคโอเคมา
เออ อันนี้ค่ะ ห้าสิบเมตรค่ะ
โอ้โหฮะนี่นะเพื่อน
มันน้อยจังอะเพื่อนๆน้อย
ห้าสิบเม็ดเพื่อนๆอ่ะไฟลงไปเลย ต้อยติ่งห้าสิบเม็ด เอ้ยห้ามลุกไอ้ห้ามลุก ห้ามลุกดินี่นะเพื่อนๆดูมันระเบิดรุนแรงแค่ไหน อือหืออือหืออือหือเพื่อนเห็นป่ะโอ้โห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 ดูดิเพื่อน โอ้ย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  โอ้เหมือนป๊อปคอร์นเลยอะ
เก้าสิบ
เอาเลยครับเพื่อน
เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด
ดูน้องรันโยน
เก้าสิบห้า
นี่ฮะ เก้าสิบห้าเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดแล้วก็เก้าสิบห้าเพื่อน อันนี้คือต้อยติ่งหนึ่งร้อยเม็ดนะเพื่อนๆนี่ อ่ะ ทำการทดลองหนึ่งร้อยเม็ด คราวนี้ป้าป้าจะไม่ถือแล้วให้น้องๆรันโยใส่เทลงมาเลยพร้อมยัง อ่ะ วันทูที่
เพื่อนๆถ้าเกิดว่าปิดฝามันมันจะเหมือนป๊อปคอร์นเลยนะเพื่อนๆ
เราไม่เราจะโชว์เราไม่ปิดฝา โอ้ย โอ้ยโอ้ยอือ อือหือเพื่อนดูดิ โอ้โหมันระเบิดรุนแรงมากเพื่อน อ้าวไปนู่นนะเพื่อน หนึ่งร้อยเมตรนี่แบบว่า แบบถ้าไม่ใส่แว่นนี่เข้าตาเลยเพื่อนๆเอาละครับเพื่อนๆ คราวนี้คือ
เราจะไม่เกี่ยว
หมดบ้านแล้วนะเพื่อนๆสามร้อยเมตรนี่เพื่อน
มันแหลมจัง
สามร้อยเมตรเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เรามาดูซิว่าสามร้อยเมตรเนี่ย
อยากให้ระเบิดในปากอีกไหมเพื่อนๆ
อ่ะโชว์ดิโรยในปากมันเมื่อกี้
ไม่เอาอ่ะ
เอา อ่ะน้องรัน
เพื่อนๆอยากกินอาหารไหม
อ่ะน้องรัน ใส่ลงไปเลยสามร้อยเมตรวันทูที่ อือหือเพื่อนสามร้อยเมตรเป็นยังไง จะถ่ายมุมไหนดิถ่ายมุมไหนดิ โอ้โหโอ้โหเพื่อน เพื่อนเห็นปะ นี่เพื่อนได้ยินเสียงไหม โอ้โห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 เพื่อนอือหือตอนนี้หัวป้าป้ามีแต่น้ำมัน การระเบิดของสามร้อยเมตรอือหืออือหือ สามร้อยเมตรของเรา ระเบิดเสร็จภายในสองวิสามวิห้าวินี่เนาะ นี่นะเพื่อนตอนนี้น้องละลันหนีขึ้นไปอยู่ใน safe zone แล้ว ขึ้นไปอยู่บน ภูเขาแห่งความปลอดภัยของเขาจริงๆอาจจะอันตรายกว่าเดิมก็ได้ถ้าตกลงมา โอเคนะครับเพื่อนๆ
ป๊าป๊าที่กล้องเราเทอะเทอะเปรตเปรต
นี่ฮะเพื่อนอุ้ยมีคนเล่นรอดก็ เป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆต้อยติ่ง
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกลับมา
สามร้อยเมตรระเบิดก็อย่างที่เห็นนะฮะเพื่อนๆ
เพื่อนเพื่อน อยากอยากให้มันระเบิดอีกไหม
เอาละ วันนี้ก็ สนุกกับการระเบิดของต้อยติ่งสามร้อยเมตรไปแล้วนะเพื่อนๆหืม
เพื่อนเพื่อน มันสามารถระเบิดให้ได้อีกนะ
อ่ะ อ่ะคราวนี้น้องรันจะ ระเบิดในจมูกอ่ะโอเค เอาดิระเบิดในจมูก
นี่ไง
นี่ฮะเพื่อนๆสรุปก็คือนี่ฮะเพื่อนๆต้อยติ่งก็คือโดนน้ำแล้วมันก็ระเบิดได้แล้วต้อยติ่งก็เป็นวัชพืชและเป็นสมุนไพรด้วยนะเพื่อนๆสามารถใช้ไปทำยาสมุนไพรได้ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้นะเพื่อนๆนี่
เพื่อนๆรู้ไหมว่าที่กล้องมันเลอะเทอะมาก
เมล็ดต้อยติ่งนี่ถ้าเราเทลงพื้นนี่มันเดี๋ยวมันงอกเลยนะเพื่อนๆนี่ฮะเอานี่อะไรวะ อ่ะเบบี bye bye เพื่อนๆหน่อย วันนี้สนุกมากเลยใช่ไหมโอเค และอย่าลืม
กดไลค์กดไลค์กดหับพาให้ค่ะว่า เกิม มีเมล็ดเยอะมาก
อืม อย่าลืมอะไร อืม
กดไลค์กดแชร์กดหับไปเรื่อยๆบ๊ายบาย